สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านที่กำลังรับชมนะคะ ช่องของทางร้านปัญญาแทรคเตอร์นะคะ วันนี้นะคะพามาชมค่ะ สินค้าเข้าใหม่นะคะ เป็นรุ่น L นะคะไซส์กลางไซส์เล็กนะคะสำหรับท่านที่กำลังตามหานะคะคูโบต้ารุ่นใหม่ๆนะคะ ตัวนี้นะคะ วันนี้เราคัดตัว 32 และ 40 แรงม้ามาให้ชมกันนะคะสำหรับ 32 แรงม้านะคะ ตัวนี้ L3218 ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะรถขนาด 32 แรงม้าเอาไปใช้งานนะคะ วันนี้ มีเข้ามาแล้วนะคะ 1 คันนะคะ ตัวนี้ก็มีชุดอุปกรณ์ให้นะคะ เป็นชุดใบมีดดันดินคันล่างนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นผานพ่วนนะคะ ตัวนี้ รถจดทะเบียนปี 60 นะคะ ทำงานไปแล้วประมาณ 300 ชั่วโมงการทำงานนะคะ ก็ราคานะคะอยู่ที่ 345,000 บาทนะคะ เป็นราคาเงินสดต่อรองได้ค่ะ ถ้าจัดไฟแนนซ์สำหรับตัว 32 แรงม้านะคะ สามารถจัดได้ประมาณ 280,000 นะคะ ส่ง 72 งวดหรือ 6 ปีนะคะ ดอกเบี้ย 10 บาทนะคะ ก็จะส่งประมาณงวดละ 7,000 นิดๆนะคะ ถ้าใครสนใจติดต่อสอบถามได้เลย ในส่วนของคันต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามา ชมตัว L40 กันนะคะ ไปด้านนี้เลยค่ะ สำหรับรุ่น L4018 นะคะ คันแรกนะคะ วันนี้นะคะก็สวยๆเช่นเคยค่ะ ตัวนี้นะคะปรับสภาพนะคะเปลี่ยนยางมาให้แล้วนะคะ ในส่วนของตัวรถก็ยังเป็นรถที่สีสันเดิมนะคะ มีปรับสีนะคะ เป็นตัวชุดใบมีดดันดินมาแล้วนะเท่านั้นนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องและ ชุดฝากระโปรงรถนะคะ อันนี้เป็นสีสันเดิมๆนะคะ คันนี้มีชุดอุปกรณ์คู่ตัวเป็นใบมีดแบบคานบนนะคะ จดทะเบียนปี 60 นะคะคันนี้ มีอุปกรณ์หน้าหลังให้นะคะท่านใดที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลย คันนี้เปิดราคาไว้นะคะอยู่ที่ 445,000 บาทนะคะทำงานไปแล้วอยู่ที่ 500 ชั่วโมงการทำงานค่ะ ท่านใดที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ในส่วนของคันต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปชมนะคะคูโบต้า L40 เหมือนกันค่ะ ตัวนี้ ก็จะติดตั้งเป็นชุดใบมีดดันดินแบบคานล่างมานะคะ ในส่วนของคันนี้ก็เป็นรถไล่นะคะ รถเดิมใช้งานไล่มานะคะ สภาพสวยๆเดิมๆนะคะ ไม่มีการปรับงานสีสักจุดเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ คันนี้สวยมากนะคะ เป็นรุ่นปรับฐานล้อได้นะคะ เป็นรุ่นกระทะปรับได้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ท่านใดที่จะเอาไปใช้งานไร่นะคะ ก็ สามารถเอาไปขยายฐานล้อให้กว้างได้ด้วยนะคะ สำหรับคันนี้รถจดทะเบียนปี 60 มานะคะ ใช้งานไปแล้วอยู่ที่ 400 ชั่วโมงการทำงานนะคะ 400 กว่าๆนะคะ ราคานะคะทางร้านก็ตั้งไว้อยู่ที่ 459,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้มีชุดใบมีดดินแบบคานล่างและผานบุกเบิกมาให้ค่ะ ในส่วนของคันต่อไปนะคะก็เป็น รุ่น 40 แรงม้านะคะท่านใดที่กำลังตามหานะคะ วันนี้เรามีมาหลายคันเลยนะคะคันนี้นะคะก็จะนำเสนอเป็น รถ ติดใบมีดดันดินแบบคันล่างมานะคะ แต่ตัวนี้จดทะเบียนปี 61 ค่ะ ก็สภาพสวยใช้งานน้อยนะคะ ยังเดิมอยู่เลยทุกจุดนะคะ ไม่ผ่านการปรับแต่งหรือเช็คทำสีใดๆนะคะ ท่านใดที่มองหารถเดิมๆนะคะ เข้ามาชมเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ก็ น่าใช้นะคะ จดทะเบียนปี 61 แล้วก็ทำงานน้อยนะคะใช้ไปแล้วอยู่ที่ 375 ชั่วโมงการทำงานเท่านั้นนะคะ ลูกค้าที่สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ มีอุปกรณ์ต่อพ่วงให้ 2 ชิ้นค่ะ ราคาเปิดไว้อยู่ที่ 450,000 บาทนะคะคันนี้ ในส่วนของคันสุดท้ายนะคะ วันนี้นะคะสำหรับรุ่น Kubota L40 นะคะ ก็จะเป็นตัวที่ติดชุดใบมีดดันดินคานบนมาค่ะ ตัวนี้ สวยๆเดิมๆนะคะ สภาพเดิมนะคะ สีสันเดิมทุกจุดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็ยังคงความเดิมนะคะ จดทะเบียนนะคะรถจดทะเบียน ปี 62 นะคะ ใช้งานน้อยที่สุดเลยนะคะคันนี้ 250 ชั่วโมงการทำงานเท่านั้นนะคะท่านใดที่สนใจนะคะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ ตัว L40 ก็มีให้เลือกทั้งหมด 3-4 คันนะคะในตอนนี้นะคะ แล้วก็มีที่เข้ามากำลังรอปรับตรวจเช็คสภาพให้อยู่นะคะคันนี้จดทะเบียนปี 62 นะคะ ราคานะคะอยู่ที่ 459,000 บาทเท่านั้นค่ะ มีอุปกรณ์ต่อพ่วงให้ 2 ชิ้นนะคะ ทุกคันมีอุปกรณ์ต่อพ่วงให้ 2 ชิ้นหมดเลยนะคะ สำหรับตัว L40 นะคะ ยอดจัด จะอยู่ที่ 350,000 นะคะคุณลูกค้าก็จะส่งประมาณ 9,500 นะคะ ต่อเดือนนะคะ ทั้งหมดนะคะ 72 งวดค่ะ ถ้าเป็นราคาเงินสดสามารถต่อรองได้นะคะ ถ้าเป็นราคาเงินผ่อนก็จะยืนในราคานี้เลย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เบอร์โทร 0875223883 0953399988 นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่สาขา 2 นะคะ ปัญญาแทรคเตอร์สาขา 2 พิกัดร้านก็อยู่เยื้องกับบริษัทลงสี CP บ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ คุณลูกค้านะคะท่านใดที่สนใจสามารถ add ไลน์ ID เข้ามาพูดคุยสอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะ คลิปหน้าจะเป็นรีวิวรายการไหนฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ